สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่ว่ากำลังมองหากลุ่มฟุตบอลนะครับที่ว่าครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลส่วนสูงแรกฟุตบอลส่วนสูงหลังนะครับตัวเน้นตัววีชุกโครงการนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มดีๆมานำเสนอนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าในกลุ่มของเราฟุตบอลสดแม่นๆตลอดทั้งวันนะครับแถมมีตัวเน้นตัววีฟุตบอลเช้านะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับในกลุ่มมีกิจกรรมมากมายนะครับ ทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีฟุตบอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับหลายคู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะคัดกันมาทั้งหมดในห้าคู่นะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะทางด้านของชเวด้านะครับจะเจอด้านของสตุตการ์ดนะครับต้องบอกว่าคู่นี้จะลงสนามกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีนะครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่สองนะครับดินาโมซาเกร็บนะครับจะเจอด้านของดอร์ทมุนด์นะครับจะลงสนามกันในเวลาตีสามนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สามนะครับทางด้านของโมนาโกนะครับจะเจอด้านของเบนฟิก้านะครับจะลงสนามกันในเวลาตีสามเช่นเดียวกันนะครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สี่นะฮะต้องบอกว่าคู่นี้หยุดโลกเลยนะฮะทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับจะเจอด้านของเรอัลมาดริดนะครับจะลงสนามกันในเวลาตีสามนะครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายนะครับทางด้านของเซลติกนะครับจะเจอด้านของคาบูนะครับจะลงสนามกันในเวลาตีสามนะครับ สำหรับฟุตบอลโปรแกรมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะทางด้านของเซเวด้านะครับต้องบอกว่าวันนี้จะเจอด้านของสตุตการ์ดนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสตุตการ์ดเปิดมาต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันนะครับตอนนี้สตุตการ์ดอยู่อันดับที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับต้องบอกว่าลงเล่นไปแล้วนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าสี่เกมนะครับชนะไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งนะครับแพ้ไปสองเกมนะครับได้สามประตูนะครับเสียหกนะครับตอนนี้นะครับมีแต้มอยู่ที่สี่แต้มนะครับสำหรับทางด้านของชเวด้าตอนนี้นะครับต้องบอกว่าลงเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วนะครับสี่เกมเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าพ่ายทั้งหมดเนี่ยสี่เกมเลยนะครับได้สี่ประตูนะครับแล้วก็เสียไปถึงสิบหกประตูเลยยังไม่มีแต้มเลยนะครับสำหรับผลงานตอนนี้นะฮะทางด้านของโซเวน่าชเวด้านะครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับต้องบอกว่ามีอยู่สี่สิบแต้มนะครับลงเล่นไปแล้วสิบสี่เกมนะครับผลงานในลีกของเขานะครับแล้วก็กลับมาดูหน้าของสตุตการ์ดกันดีกว่านะครับสตุตการ์ดตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่เก้านะครับมีอยู่สิบหกแต้มนะครับลงเล่นไปแล้วสิบเอ็ดเกมนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแล้วก็ผลงานฟอร์มณปัจจุบันนะฮะทางด้านของชเวด้านะครับต้องบอกว่าสิบเกมล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะไปได้ทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับเสมอไปศูนย์นะครับแพ้ไปสามเกมนะครับ นัดล่าสุดเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะฮะทางด้านของชเวด้านะครับก็เอาชนะทางด้านของ โอ เอฟ เค เบลเกรดมานะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่สองครับทางด้านของชเวด้านะครับพ่ายกับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับห้าต่อสองนะครับแล้วก็นัดที่สามนะครับทางด้านของชเวด้านะครับชนะทางด้านของโนวิแซดไปนะครับ สามศูนย์ นะครับนัดที่สี่นะครับชเวด้าก็สามารถเอาชนะทางด้านของชิกไปได้นะครับ เจ็ดศูนย์ นะครับนัดที่ห้านะครับทางด้านของชเวด้านะครับก็เอาชนะทางด้านของ เอฟ เค สปาร์ตักไปได้นะครับห้าต่อหนึ่งนะครับต้องบอกว่า ภาพรวมณตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าทางด้านของชเวด้าก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่ามันเป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนะฮะในนัดนี้นะครับสำหรับผลงานทางด้านของสตุตการ์ดนะครับสิบนัดล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะไปได้ทั้งหมดสี่เกมนะครับเสมอไปสามนะครับแพ้ไปสามเกมนะครับนัดล่าสุดเลยสตุตการ์ดก็เอาชนะโบคุมา สองศูนย์ ครับนัดที่สองนะครับสตุตการ์ดเนี่ยพ่ายกับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตมา สามสอง นะครับนัดที่สามนะครับสตุตการ์ดก็พ่ายกับทางด้านของอตาลันตา สองศูนย์ นะครับนัดที่สี่นะครับทางด้านของสตุตการ์ดเนี่ยก็เสมอกันทางด้านของไบเออร์โรเซน ศูนย์ศูนย์ นะครับนัดที่ห้านะครับสตุตการ์ดก็เอาชนะทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นมานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยสตุตการ์ดเนี่ยอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับนะฮะถ้าใครจะไปนะครับความได้เปรียบนะครับก็ยังเป็นหน้าของสตุตการ์ดอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะทางด้านของชูเวด้านะครับจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับมีการได้รับบาดเจ็บเด็ดสองตัวส่วนหน้าของสตุตการ์ดนะครับวันนี้จะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามีการได้รับบาดเจ็บเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเกือบสิบตัวเลยนะครับนะฮะแต่ว่า ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าประสบการณ์นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมองแล้วนะครับว่าคงจะเป็นนักของสตุตการ์ดนะครับที่ว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีมากกว่าแล้วก็ไม่ตื่นเต้นด้วยนะครับนะฮะยังไงคู่นี้นะครับดูทรงแล้วนะครับสตุตการ์ดจะกำชัยเหนือทางด้านของชเวด้าไปนะครับยังไงคู่นี้นะครับไปอยู่หน้าบ้านสตุตการ์ดนะครับฟันธงครับสตุตการ์ดชนะทางด้านของชเวด้าสองประตูต่อศูนย์ครับ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ที่สองนะครับที่เราจะพูดถึงกันนะครับทางด้านของดินาโมซาเกร็บนะครับวันนี้เจองานหนักเลยนะครับเจอทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับต้องบอกเลยว่าดอร์ทมุนด์วันนี้เปิดมาต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันนะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต้องบอกว่าอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีอยู่เก้าแต้มนะครับต้องบอกว่าลงเล่นไปแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยสี่เกมนะครับชนะไปสามนะครับเสมอไปศูนย์แพ้หนึ่งนะครับได้สิบสามนะครับเสียหกนะครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทางด้านของดินาโมซาเกร็บครับตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีอยู่เจ็ดแต้มเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ลงเล่นไปแล้วสี่เกมนะครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับได้ไปสิบประตูนะครับแล้วก็เสียไปสิบสองประตูนะครับนะฮะ สำหรับผลงานณปัจจุบันนะฮะทางด้านของดินาโมซาเกร็บนะครับต้องบอกว่าอยู่อันดับที่สามของลีกนะครับแล้วก็มีแต้มอยู่ที่ยี่สิบห้าแต้มนะครับลงเล่นไปแล้วสิบสี่เกมส่วนด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเริ่มขยับทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับอยู่อันดับที่ห้านะครับมีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับลงเล่นไปแล้วนะครับสิบเอ็ดเกมนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ สำหรับผลงานณปัจจุบันล่ะ ผลงานณปัจจุบันนะฮะทางด้านของดินาโมซาเกร็บเนี่ยถือว่าพอไปได้นะครับสิบนัดล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะไปได้ห้าเกมนะครับเสมอไปสี่นะครับแพ้ไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดเลยนะทางด้านของดินาโมซาเกร็บเนี่ยเสมอกับลิเยกาไป ศูนย์ศูนย์ ครับดินาโมซาเกร็บครับเสมอกับนักของเคโกริก้าไปนะครับ สองสอง นะครับแล้วก็ดินาโมซาเกร็บนะครับก็เอาชนะทางด้านของสโลวานบาติสลาวามานะครับ สี่หนึ่ง นะครับดินาโมซาเกร็บครับสามารถเอาชนะทางด้านของ เอช เอ็น เค ชิเบนิกมานะครับสี่ต่อศูนย์นะครับนัดสุดท้ายนะครับทางด้านของดินาโมซาเกร็บนะครับก็พ่ายกับทางด้านของ เอส เอ็น เค ไปนะครับนะฮะสี่ต่อสองนะครับต้องบอกว่าภาพรวมนะตอนนี้ถือว่าทางด้านของดินาโมซาเกร็บเนี่ยพอทำผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับสิบเกมล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะมาได้ห้าเกมนะครับเสมอไปหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปสี่เกมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าดอร์ทมุนด์นัดล่าสุดเลยชนะไฟบวกมา สี่ศูนย์ ครับดอร์ทมุนด์นะครับพ่ายกับทางด้านของไมน์ศูนย์ห้ามา สามหนึ่ง ครับดอร์ทมุนด์นะครับก็เอาชนะสตวร์มกราซมา หนึ่งศูนย์ ครับดอร์ทมุนด์นะครับก็เอาชนะทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกมา สองหนึ่ง นะครับดอร์ทมุนด์นะครับเสมอกับวอล์ฟบวกมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันเลยนะครับสำหรับหน้าของดินาโมซาเกร็บนะครับวันนี้จะมาในแผนเสี่ยมสามนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้มีการได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเยอะทีเดียวนะครับมีทั้งหมดในเก้าตัวเลยส่วนหน้าของดอร์ทมุนด์นะครับจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้มีการได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามตัวนะครับ สำหรับฟุตบอลคู่นี้นะครับแนะนำนะครับความได้เปรียบนะครับก็ยังเป็นหน้าของดอร์ทมุนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อชั้นนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับในโปรแกรมศึกฟุตบอลยูฟ่าเนี่ยต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยได้เปรียบทุกกระบวนท่านะครับยังไงคู่นี้นะครับแนะนำนะครับไปอยู่หน้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทั้งสองทีมเนี่ยต้องการแต้มด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าประสบการณ์เนี่ยจะทำให้ดอร์ทมุนด์เนี่ยเฉือนเอาชนะทางด้านของดินาโมซาเกร็บไปนะครับยังไงคู่นี้นะครับฟันธงนะครับดอร์ทมุนด์นะครับชนะทางด้านของดินาโมซาเกร็บนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่ที่สามนะครับทางด้านของโมนาโกนะครับวันนี้จะเจอทางด้านของเบนฟิก้านะครับต้องบอกเลยนะครับว่าโมนาโกเปิดมาปอปาตากลมนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันในตารางคะแนนนะครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทางด้านของโมนาโกทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าลงเล่นไปแล้วเนี่ยทั้งหมดในสี่เกมนะครับชนะไปสามเสมอไปหนึ่งนะครับแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ใครในทุกรายการครับ แล้วก็ได้สิบประตูนะครับเสียไปสี่นะครับต้องบอกว่าตอนนี้มีแต้มอยู่ที่สิบคะแนนนะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีนะครับเป็นรองนักของสปอร์ติ้งนะครับแล้วก็นักของ ลิเวอร์พูลนะครับนะฮะ สำหรับทางด้านของเบนฟิก้านะครับตารางคะแนนนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่สิบเก้านะครับลงเล่นไปแล้วสี่เกมนะครับชนะไปสองเสมอไปศูนย์นะครับแพ้ไปสองเกมนะครับได้เจ็ดนะครับแล้วก็เสียไปห้าประตูตอนนี้มีอยู่หกแต้มนะครับสำหรับผลงานทางด้านของโมนาโกนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่สองของลีกเอิงนะครับมีอยู่ยี่สิบหกแต้มนะครับแล้วก็ลงเล่นไปแล้วสิบสองเกมถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับทางด้านของเบนฟิก้านะครับต้องบอกเลยนะครับเป็นลีกโปรตุเกสนะครับอยู่อันดับที่สามนะครับมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มนะครับลงเล่นไปแล้วสิบเกมนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เคยเจอมาแล้วนะครับทั้งหมดในสามเกมนะครับสามเกมในการเจอกันมานะครับต้องบอกว่าจบ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยหนึ่งเกมหรือว่าเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็อีกสองเกมนะครับเป็นด้านของเบนฟิก้านะครับที่สามารถเอาชนะโมนาโกได้นะครับแต่ว่าต้องย้อนไปในปี สองพันสิบสี่ เลยนะครับ สำหรับผลงานณปัจจุบันนะครับทางด้านของโมนาโกนะครับสิบเกมล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะไปได้ทั้งหมดเนี่ยหกเกมนะครับเสมอไปสองนะครับแพ้ไปสองเกมนะครับนัดล่าสุดเลยนะทางด้านของโมนาโกเนี่ยก็เอาชนะทางด้านของแบดมานะครับสามต่อสองครับโมนาโกนะครับชนะสตาร์บุกมา สามหนึ่งครับโมนาโกชนะโบโลญญามานะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับโมนาโกนะครับพ่ายกับทางด้านของอองเช่ไปนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับโมนาโกนะครับพ่ายกับทางด้านของนีสไปนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าถ้านับภาพรวมนะตอนนี้ทางด้านของโมนาโกเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับแพ้เพียงแค่สองเกมแต่ว่าวันนี้นะครับมาเจอยอดทีมอย่างทางด้านของเบนฟิก้านะครับสำหรับผลงานทางด้านของเบนฟิก้านะครับสิบนัดล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะไปได้แปดเกมนะครับเสมอไปศูนย์แพ้ไปสองเกมนะครับนัดล่าสุดเลยในปี สองพันยี่สิบสี่นะฮะเบนฟิก้านะครับชนะอามาโดรามานะครับ เจ็ดศูนย์ นะครับนัดที่สองนะฮะเบนฟิก้าชนะทางด้านของปอร์โตมา สี่หนึ่ง นะครับนัดที่สามนะครับเบนฟิก้าพ่ายหน้าของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะแล้วก็นัดที่สี่นะฮะเบนฟิก้านะครับเอาชนะทางด้านของเฟอร์เรนเช่มานะครับสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดสุดท้ายเลยนะครับทางด้านของเบนฟิก้านะครับชนะทางด้านของสตาคาร่ามา สามศูนย์ นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับวันนี้นะทางด้านของโมนาโกนะครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีการได้รับบาดเจ็บในสองตัวสำหรับทางด้านของเบนฟิก้านะครับจะมาในแผน สี่ สาม นะครับมีการได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามตัวนะครับต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยกันคู่นะครับดูทรงแล้วออกหน้าเสมอกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะยังไงคู่นี้นะครับแนะนำเลยนะครับเบนฟิก้านะครับต้องการแต้มส่วนโมนาโกเนี่ยเขาลอยลำแล้วแต่ว่าถ้าจะชนะนัดนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าแรงจูงใจวันนี้นะครับแนะนำเลยนะครับไปอยู่เบนฟิก้าดีกว่าเพราะว่าแรงจูงใจวันนี้นะครับเอื้อให้ทางด้านของเบนฟิก้ามากกว่านะครับยังไงวันนี้นะครับฟันธงนะครับว่าเบนฟิก้าไม่แพ้นะครับนะฮะแล้วก็จบ ศูนย์ศูนย์ ได้และก็จะเฉือนชนะทางด้านของโมนาโกไปนะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนะฮะยังไงคู่นี้นะครับไปอยู่รองเบนฟิก้าครับ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จะเจอหน้าของทัพราชันชุดขาวนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลเปิดมาต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับสำหรับผลงานณปัจจุบันนะครับตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนำโด่งเลยนะครับต้องบอกว่าตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับนะครับผลงานในลีกก็ทำผลงานได้ดีนะครับต้องบอกว่าลงเล่นไปแล้วนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าสี่เกมนะครับชนะไปสี่เกมรวดนะครับต้องบอกว่าได้สิบประตูเสียเพียงแค่หนึ่งประตูนะครับนะฮะแล้วก็มีแต้มอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับสำหรับทางด้านของทัพราชันชุดขาวนะครับต้องบอกเลยนะครับอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับต้องบอกว่าลงเล่นไปแล้วสี่เกมนะครับชนะไปสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับได้เก้านะครับเสียเจ็ดนะครับมีอยู่หกแต้มนะครับแต่ว่าผลงานฟอร์มณปัจจุบันตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแบบยาวๆเลยนะครับนะฮะอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับมีอยู่สามสิบเอ็ดแต้มนะครับต้องบอกว่าทิ้งห่างจากทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถึงแปดคะแนนนะครับแล้วก็ลงเล่นไปแล้วสิบสองเกม ส่วนหน้าของทัพราชันชุดขาวนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่สองนะครับมีอยู่สามสิบแต้มนะครับต้องบอกว่าลงเล่นไปแล้วสิบสามเกมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้เนี่ยเคยพบกันมาแล้วเนี่ยสิบเกมนะครับสิบเกมในการเจอกันมานะครับเป็นหน้าของทัพราชันชุดขาวนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้ทั้งหมดในเจ็ดเกมนะครับจบด้วยการเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็ลิเวอร์พูลเคยเอาชนะทางด้านของเรอัลมาดริดมานะครับสองเกมนะครับแต่ว่าผลงานในการเจอกันมาต้องบอกว่าสกอร์คู่นี้เนี่ยไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับฟอร์มณปัจจุบันทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับสิบนัดล่าสุดนะฮะในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับสามารถกำชนะไปได้ทั้งหมดในเก้าเกมนะครับเสมอไปหนึ่งยังไม่เคยแพ้ใครในทุกรายการนะครับนัดล่าสุดเลยนะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่านัดนี้เนี่ยคือจับเลยนะครับโกงความตายมาได้นะครับต้องบอกว่าเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันมาได้สามประตูต่อสองนะครับต้องบอกว่าโดนขึ้นนำก่อนด้วยนะครับนะฮะ แล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับก็เอาชนะแอสตันวิลล่ามา สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลนะครับชนะไบเออร์โรเซนนะครับ สี่ศูนย์ ครับลิเวอร์พูลนะครับชนะหน้าของไบรตันมา สองหนึ่ง นะครับลิเวอร์พูลนะครับชนะไบรตันย้ำชัยอีกหนึ่งรอบนะครับที่สามประตูต่อสองนะครับต้องบอกว่าห้านัดหลังสุดทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามาดูทางด้านของทัพราชันชุดขาวกันนิดนึงครับสิบนัดล่าสุดนะฮะในปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะสามารถกำชนะมาได้หกเกมนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสามเกมนัดล่าสุดเลยนะฮะทางด้านของมาดริดนะครับก็เอาชนะเลกาเนสมาได้นะครับสามต่อศูนย์ครับนัดที่สองรองลงมานะครับทางด้านของมาดริดนะครับชนะทางด้านของโอซาซูน่ามานะครับ สี่ศูนย์ นะครับนัดที่สามนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะทางด้านของมาดริดนะครับก็พ่ายคาบ้านเลยนะครับให้กับเอซีมิลานนะครับสามประตูต่อหนึ่งครับนัดที่สี่นะฮะมาดริดพ่ายกันหน้าของบาร์เซโลนานะครับในศึกเอลกลาซิโก้นะครับสี่ต่อศูนย์นะครับนัดที่ห้านะครับมาดริดนะครับก็เอาชนะดอร์ทมุนด์มานะครับห้าต่อสองนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนำทัพมาด้วยทางด้านของดาวิดนูเยสนะครับโมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับเคิร์สตินโจนะครับแล้วก็ทางด้านของดิอาสนะฮะไรอันกาฟาแบกครับอเล็กซิสแมอลิสเตอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของเฟอร์กิลฟันไบนะฮะแล้วก็ทางด้านของอิบามาโกนาเต้นะครับนะฮะมีการได้รับบาดเจ็บในสองตัวนะครับแล้วก็ทางด้านของมาดริดนะครับจะมาในแผน สี่ สี่ สอง นะครับนำทัพมาด้วยทางด้านของลูก้าโมดริชนะครับแล้วก็คีเรียนเอ็มปาเป้นะครับจูดเบลลิงแฮมนะครับต้องบอกว่าวันนี้มีการได้รับบาดเจ็บเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับมีถึงเจ็ดตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแนะนำเลยนะครับแรงจูงใจนะครับนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้มาดริดเนี่ยถือว่าทำผลงานเนี่ยได้ค่อนข้างดีและก็ชอบถ้วยนี้ด้วยนะครับยังไงคู่นี้นะฮะทางด้านของมาดริดเนี่ยต้องการแต้มด้วยยังไงคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านมาดริดถึงแม้ว่าฟอร์มหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยจะดีก็ตามแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดมาต่อนะครับดูทรงแล้วนะครับวันนี้นะครับทางด้านของทัพราชันชุดขาวไม่แพ้แน่นอนนะครับยังไงวันนี้นะครับไปอยู่หน้าบ้านทางด้านของเรอัลมาดริดครับดูทรงแล้วไม่แพ้ครับ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทางด้านของเซลติกนะครับวันนี้เจอหน้าของคลับบรูซนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้ทางด้านของเซลติกเปิดมาต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านนะครับ สำหรับผลงานทางด้านของเซลติกตอนนี้นะครับต้องบอกว่าตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับอยู่อันดับที่สิบห้านะครับลงเล่นไปแล้วสี่เกมนะครับชนะไปสองเสมอไปหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับต้องบอกว่าได้เก้าเสียเก้านะครับต้องบอกว่ามีแต้มอยู่ที่เจ็ดแต้มนะครับสำหรับคลับบรูซนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าอยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะครับลงเล่นไปแล้วนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะต้องบอกว่าสี่เกมนะครับชนะไปสองนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับได้สามเสียหกนะครับตอนนี้มีอยู่หกคะแนนนะครับสำหรับเซลติกนะครับตอนนี้นะครับเป็นฟุตบอลสกอตแลนด์นะครับอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับนะฮะมีอยู่สามสิบสี่แต้มนะครับแล้วก็ลงเล่นไปแล้วสิบสองเกมนะครับส่วนคลับบรูซนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าอยู่อันดับที่สองนะครับของลีกเบลเยียมนะครับ มีอยู่ยี่สิบแปดแต้มนะครับลงเล่นไปแล้วนะครับทั้งหมดสิบห้าเกมนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยสำหรับเซลติกนะครับผลงานตอนนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับสิบนัดล่าสุดนะฮะในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะไปได้นะครับทั้งหมดในแปดเกมนะครับเสมอไปสองแพ้ไปศูนย์นะครับนัดล่าสุดเลยนะครับทางด้านของเซลติกเนี่ยก็เอาชนะทางด้านของ Hearts of Midlothian มานะครับ สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็เซลติกนะครับชนะทางด้านของคิมานอกมา สองศูนย์ ครับเซลติกนะฮะชนะทางด้านของอาเบลไรซิกมานะครับ สามหนึ่ง นะฮะเซลติกชนะทางด้านของอาเบอร์ดีนมา หกศูนย์ ครับแล้วก็เซลติกนะฮะชนะทางด้านของดันดีมานะครับสองประตูต่อศูนย์ถือว่าภาพรวมตอนนี้ทางด้านของเซลติกเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะฮะ สำหรับทางด้านของคลับบรูซนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันเลยนะครับสิบนัดล่าสุดนะฮะในปีสองพันยี่สิบสี่นะครับสามารถกำชัยชนะมาได้ทั้งหมดเจ็ดเกมนะครับเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับนัดล่าสุดเลยนะฮะทางด้านของคลับบรูซก็เอาชนะทางด้านของแซงยูดองมาได้นะครับ เจ็ดศูนย์ นะครับคลับบรูซนะครับก็เสมอกับทางด้านของเบียร์ช็อตมานะครับ สองสอง นะครับคลับบรูซนะครับชนะแอสตันวิลล่ามา หนึ่งศูนย์ นะครับคลับบรูซนะครับก็เอาชนะทางด้านของฮุสฮิวลีนมานะครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดสุดท้ายนะครับทางด้านของคลับบรูซนะครับก็เอาชนะฟุตบอลเล็กมานะครับหกประตูต่อหนึ่งนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสองทีมภาพรวมนะตอนนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะเซลติกนะครับจะมาในแผน สี่ สาม นะครับต้องบอกว่ามีการได้รับบาดเจ็บในสองตัวส่วนคลับบรูซนะครับจะมาในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับมีการได้รับบาดเจ็บนะครับทั้งหมดหกตัวนะครับดูทรงแล้วนะครับความได้เปรียบนะครับก็ยังเป็นด้านของเซลติกนะครับที่จะกำชัยชนะเหนือทางด้านของคลับบรูซไปได้นะครับต้องบอกว่าประสบการณ์นะครับนะในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเซลติกเนี่ยมีมากกว่าทางด้านของคลับบรูซนะครับแล้วว่าวันนี้เนี่ยมาเล่นในบ้านด้วยนะฮะยังไงดูทรงแล้วนะครับเซลติกจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะไปนะครับยังไงคู่นี้นะครับไปอยู่หน้าบ้านเซลติกนะครับ สำหรับพี่ๆนะครับที่ว่ากำลังมองหากลุ่มฟุตบอลนะครับที่ว่าครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลส่วนสูงแรกฟุตบอลส่วนสูงหลังตัวเน้นตัววีชุกการนะครับต้องบอกเลยนะครับตอนนี้เรามีกลุ่มดีๆมานำเสนอนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับมีทั้งหมดเลยนะครับสิบสี่กลุ่มแล้วนะครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เข้ามาแล้วได้อะไรได้ตัวเน้นได้ตัววีชุกโครงการนะครับแถมได้ฟุตบอลเช้าด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ใครที่ว่ายังไม่ได้เป็นสมาชิกกันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเข้ามาวันนี้นะครับได้เสื้อฟรีนะครับแล้วก็แก้วน้ำฟรีนะครับส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับยังไงวันนี้นะครับล่ำลาไปนะครับห้าทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับวันนี้สวัสดีครับ